ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในครั้งนี้ อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า ศีลธรรมกลับมา โลกาสงบเย็น เป็นการบรรยายครั้งสุดท้ายของชุด ศีลธรรมกลับมา ซึ่งอาตมาได้บรรยายมาแล้วถึง36ครั้ง ล้วนแต่เป็นการปรับทุกข์ ถึง ปัญหาทางศีลธรรมของมนุษย์ในโลก ในวันนี้จะเป็นเหมือนกับบทสรุป ขอทบทวนแต่โดยหัวข้อ ที่ควรนำมาพิจารณากัน ข้อแรก ก็ขอให้ย้อนระลึกนึกถึง ประโยชน์อานิสงส์ และอานุภาพของศีลธรรม ว่าเป็นอานุภาพที่เข้าไปครอบงำถึงส่วนลึกของจิตใจ เมื่อทำให้คนกลัวบาปแล้วก็ไม่ ประพฤติ ผิดศีลธรรม ทำบาปทำชั่ว แต่ประการใด การที่คนในโลก ยังมีเหลืออยู่ ในการ มีศีลธรรมนั้นก็เพราะ ศีลธรรม ที่ติดมาในสายเลือด หรือว่าคนที่ควรจะ ทำบาปบางคนยั้งไว้ได้ ไม่ใช่โดยกลัวกฎหมาย แต่โดยอำนาจ ความมี ศีลธรรมคือกลัวบาปที่เหลืออยู่ในใจ บังคับไม่ให้ทำ หรือแม้ที่สุดแต่อันธพาลบางคน ไม่กระทำบาปในบางคราวหรือสุดเหวี่ยง ก็เพราะมีศีลธรรมเหลืออยู่บ้าง ขอให้ใคร่ครวญดูถึงข้อนี้ จะเห็นความจำเป็นของศีลธรรม คนจน สมัยก่อนจนเท่าไร ก็ไม่สมัครใจที่จะตัดเศียรพระพุทธรูปขาย เขาอาจจะพูดว่าให้ตั้งแสนตั้งล้าน ฉันก็ทำไม่ได้ แต่มาถึงสมัยนี้ตัดกันเป็นว่าเล่นแม้ที่ไม่ค่อยจะมีราคาก็ยังถูกตัดเอาไปขาย หรือจะย้อนไปถึงสมัยคนป่าไม่นุ่งผ้า หญิงสาวมีแต่พวงใบไม้แขวนข้างหน้านิดหนึ่งข้างหลังนิดหนึ่ง ก็ไปป่าหาผักหาฟืนไปบ้าน ไปป่าอย่างปลอดภัยไม่มีใครฉุดคร่า ส่วนบ้านเราสมัยนี้ ดูตามหน้าหนังสือพิมพ์แล้ว มีการฉุดคร่าอย่างที่ไม่น่าจะมี คือใจกลางเมืองหลวง ก็ยังมี ถ้ายังมีศีลธรรมเหลืออยู่มันก็ทำไม่ได้ และคุ้มครอง อย่างที่เคยคุ้มครองคนป่าสมัยไม่นุ่งผ้า นี่แหละน่าจะนึกถึงพระคุณของศีลธรรมกันให้มากถึงขนาดนี้ ที่นี้ที่อยากจะขอร้องให้พิจารณาเป็นพิเศษก็คือว่าการกระทำที่เป็นไปเพื่อปกติสุข ของมนุษย์แล้วเรียกว่าศีลธรรมทั้งนั้น เดี๋ยวนี้เราเรียกชื่อต่างๆกัน เป็นเศรษฐกิจบ้างการค้าบ้างการเมืองบ้างการทหารบ้างการปกครองบ้างการสถิตยุติธรรมการราชธรรมกิจกรรมนายหน้า แม้แต่ทนายความ เราไม่มองเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นทุกอย่างแต่ละอย่างคือศีลธรรมเกิดมา ในรูปแบบของศีลธรรมในตอนต้นๆและเพิ่งมากลายเป็นมิใช่ศีลธรรม จนกระทั่งว่าเป็นข้าศึกของศีลธรรมไป ในที่สุด เมื่อมนุษย์ พ้นมาจากความเป็นคนป่ามาตั้งทำมาหากิน ถ้าเดือดร้อนเพราะการเบียดเบียนกันก็ต้องมีศีลธรรม ในขั้นระเบียบวินัยการปกครองหรือกฎหมาย ต่อมาเขารู้จักค้าขายเพื่อความสะดวกสงบสุขยิ่งขึ้นในรูปของศีลธรรม เป็นการแลกเปลี่ยนด้วยความหวังดี ต่อกันและกันเพื่อมีความสงบสุข การค้าก็ทำไปเพื่อความสะดวก ของสังคมมนุษย์นั่นเอง การเมือง ไม่เคยเรียกว่าการเมืองในสมัยนั้นแต่ก็มีการกระทำชนิดที่เรียกว่าการเมือง คือปรับปรุงกันให้อยู่โดยความเป็นผาสุกโดยไม่ต้องใช้อาชญา แม้การทหารก็เป็นเพียงการป้องกันตัว ให้รอดอยู่ได้ มันก็อยู่ในรูปของศีลธรรม จะมีการศาลการกฎหมายอะไรขึ้นมา มันก็เพื่อความปกติสุขในรูปของศีลธรรม แม้ในที่สุดเกิดกิจกรรมนายหน้า ก็เพื่อความสะดวกความเป็นปกติสุขเป็นทนายความ ก็เพื่อ ความสงบสุขความ รัก ต่อสู้ รักษา ซึ่งความยุติธรรมของผู้ที่ไม่มีปัญญาจะต่อสู้ ทุกอย่างมันเป็นรูปของศีลธรรมไม่ยกเว้นอะไรเลย ต่อมามนุษย์มีความเจริญ จนเห็นแก่ตัว สิ่งที่เคยเป็นศีลธรรมทุกสิ่งนี้ก็แยกตัวออกมาเป็นอย่างๆสำหรับเป็นเครื่องมือ หาประโยชน์หากำไร กลายเป็นโอกาสแห่งการคอร์รัปชันการรีดไถ ไปหมดสิ้น เช่นว่าการแลกเปลี่ยนเพื่อความสงบสุขของสังคมก็กลายเป็นโอกาสสำหรับ ขูดรีดอย่างนี้เป็นต้น แม้การราชทัณฑ์การยุติธรรม ก็จะกลายเป็นเครื่องมือสำหรับการขูดรีดในเมื่อผู้ปฏิบัติงานเหล่านั้นไร้ศีลธรรม การทนายความ จึง ถือกันว่าเป็นสิ่งที่ ไม่น่าเสน่หา บางคนไม่ยอมให้ลูกเรียนกฎหมายเพื่อไปเป็นทนายความนี่เป็นความคิดนึกอย่างคนโบราณ เพราะว่ากลายเป็นโอกาสหรือเครื่องมือสำหรับการขูดรีดไปเสีย ในเมื่อไม่มี ศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นขอย้อนระลึกไปถึงดึกดำบรรพ์ว่าสิ่งเหล่านี้แต่ก่อนเคยเป็นตัวศีลธรรมแขนงหนึ่งแขนงหนึ่ง บัดนี้แยกตัวออกมาเป็นอะไร ก็ตามแต่ที่จะเรียกแล้วก็มุ่งหมายที่จะแสวงหาประโยชน์ส่วนบุคคลทั้งนั้น ทีนี้เรามาดูความเจริญที่เรียกกันว่าความก้าวหน้าความเจริญของมนุษย์ ซึ่งพูดกันว่าเจริญเจริญ แล้วก็พูดโดยไม่รับผิดชอบว่าเพื่อสันติภาพ คือไม่ได้รับผิดชอบว่ามันจะมีสันติภาพได้จริง ความเจริญของมนุษย์ทุกแขนง ที่เหมือนกับจะแข่งกับเทวดานั้น มันก็ไม่มีทาง มา แห่งสันติภาพเพราะความเจริญเหล่านี้ ขอรบกวนเวลาและความอดทนของท่านผู้ฟัง อีกครั้งว่าเราจะพิจารณาในเรื่องนี้ กัน พอเป็นที่เข้าใจ เรื่องแรก <coughs> ความเจริญในการผลิตปัจจัยสี่ ผลิตอาหารผลิตเครื่องนุ่งห่มผลิตที่อยู่อาศัย ผลิตวิธีการบำบัดโรคมันก็ก้าวหน้าเหลือประมาณจนจะแข่งกับเทวดาได้ โลกนี้ก็ยังไม่มี <laughs> สันติภาพอยู่นั่นเอง มันกลายเป็นการสร้างแฟชั่นที่เฟ้อที่ฟุ่มเฟือย แล้วก็เพิ่มความเห็นแก่ตัว ให้ผู้บริโภคปัจจัยนั้นยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น เมื่อมีความเห็นแก่ตัวแล้วอะไรจะเกิดขึ้นท่านทั้งหลายก็จะ รู้ได้เอง ดูที่การใช้ทรัพยากรของธรรมชาติ เราขุดน้ำมันขุดโลหะ <coughs> มาเป็นเครื่องมือสำหรับประหัตประหารกันด้วยการทำสงคราม หรือมหาสงคราม นี่มันเพื่อสันติภาพหรือเพื่ออะไร หรือว่าเราสิ่งเหล่านี้มาใช้เพื่อชีวิตอันฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ มันก็เป็นการทำลายมนุษย์อยู่นั่นแหละและมันเป็นการทำลายตัวโลกนี้ให้หมดค่าไปเสียด้วย ทีนี้จะดูถึงการศึกษา อักษรศาสตร์วรรณคดีปรัชญา เหล่านี้มันก็ไม่ส่งเสริมความมีศีลธรรมเหมือนในยุคก่อนๆจะหาวรรณคดีอักษรศาสตร์ที่ส่งเสริมศีลธรรมโดยตรง อย่างบางคัมภีร์ในอินเดียมันหาไม่ได้ ปรัชญาเป็นเครื่องทำความเนิ่นช้าให้แก่สันติภาพ และไม่นำไปสู่สันติภาพ การศึกษา ผลิตบัณฑิต ที่จบแล้ว ก็เตะฝุ่นไม่เป็นทำสวนครัวก็ไม่เป็นจะหุงข้าวกินสักหม้อก็คงทำไม่ได้ จะดูไปถึงสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีซึ่งกำลังบูชากันนักหนา เทคโนโลยีทั้งหลาย กำลังกลายเป็นเครื่องขุดหลุมฝังตนฝังคนฝังมนุษย์ให้จมอยู่ภายใต้วัตถุนิยมบูชาวัตถุเป็นพระเจ้า ฝังมนุษย์ลงไปในผัสสายตานิกะนรก คือนรกที่จะเกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางผิวหนัง ทางจิตใจของบุคคลนั่นเอง จะดูกิจกรรมอวกาศ ไปโลกพระจันทร์ไป โลกไหนก็จะได้อยู่แล้ว แต่มันก็ไม่มีผล เพื่อสันติภาพเลย เป็นเครื่องมืออะไรอย่างหนึ่งเท่านั้น ไม่มีผลแก่สันติภาพเลย มองในส่วนนี้แล้วก็เหมือนกับขี่เรือบินไอพ่น สำหรับไล่จับตั๊กแตน คนโบราณเขาล้อว่าขี่ช้าง จับตั๊กแตนนี่มันน่าบัดสีเต็มที่แล้วเดี๋ยวนี้เราขี่ไอพ่น ไล่จับตั๊กแตนไม่เป็นไปเพื่อสันติภาพ กิจกรรมปรมาณูขอให้ดูเถิด มันไม่ได้เป็นไปเพื่อสันติภาพมันเป็นไปเพื่อความยุ่งยากมากขึ้น สักวันหนึ่งเมื่อบังคับไว้ไม่อยู่บันดาลโทสะแล้วก็ใช้ อาวุธปรมาณูทำลายกันนั่นก็คือการทำลายโลก สรุปผลกิจกรรมปรมาณูก็เป็นเสมือนการต่อโลงไว้ใส่โลกในอนาคต เอามาดูที่อย่างประณีตเช่นศิลปะ งานศิลปะ สมัยนี้ บัญญัติอะไรไกลออกไปไกลออกไปเพื่อความ ขออภัยต้องใช้คำว่าความงมงายโง่เขลา ทำให้เสียเวลามากไม่ถึงจุดของสันติภาพ แล้วก็ไม่รู้ว่าศิลปะนี่จะมีไว้เพื่อรับใช้อะไรกัน เพื่อรับใช้สันติภาพหรือเพื่อรับใช้วิกฤตการณ์ หรือรับใช้ความมัวเมา ที่สร้างให้ขยายตัวมาก ยิ่งขึ้นทุกที ดูมาถึงการศึกษาโบราณคดีประวัติศาสตร์ศึกษากันมากมาย ศึกษากันได้เป็นพันพันปีหมื่นปี มันก็ไม่ส่งเสริมศีลธรรมแห่งความรักมนุษย์ด้วยกัน มันได้แต่รื้อฟื้นความอาฆาตและค้นหาวิธีการที่จะเอาเปรียบผู้อื่นมาจากความรู้ทางประวัติศาสตร์นั่นเอง มันไม่เป็นไปเพื่อสันติภาพ ที่ระวังกันมากเช่น การสถิตยุติธรรมหรือราชทัณฑ์ที่คู่กัน เดี๋ยวนี้ก็จัดกันอย่างดีโอ้อวดกันมากแต่มันก็ดีเกินไป แพงเกินไปแล้วก็ยังเพิ่มคนอันธพาลอยู่นั่นเอง ในโลกยังเพิ่มคนอันธพาลอยู่นั่นเอง ประจักษ์พยานมันมีอยู่ทั่วไปทุกคนทุกแห่ง การสังคมสงเคราะห์ยังไม่ช่วยคนพ้นจากนรกทั้งเป็นยังจมอยู่ใต้ปลักแห่งปัญหาชีวิตคือความโง่ของตน เลี้ยงไม่โตเพราะว่าไม่สงเคราะห์กันทางจิตทางวิญญาณเลย ทีนี้ดูที่ตัวพระศาสนาเองก็ได้แปรรูปไป จนพระศาสนาไม่เป็นที่ตั้งแห่งศีลธรรมไม่ควบคุมศีลธรรม เป็นการลงทุนมากได้ผลไม่คุ้มค่า เราจะสร้างโบสถ์ใหญ่ๆแข่งกันสร้างพระใหญ่ๆแข่งกันสร้างพระเจดีย์ใหญ่ๆแข่งกัน และอะไรๆอีกมากมายละเพื่อยานใหญ่ไว้ก็ได้ นั่นก็ไม่ได้ผลชนิดที่ ให้เกิดสันติภาพ มันจะกลายเป็นเรื่องใช้เงินไม่คุ้มค่าสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนไปเสีย ในที่สุดก็มาถึงขนบธรรมเนียมประเพณี เปลี่ยนแปลงไปจนส่งเสริมอบายมุขแทนที่จะส่งเสริมศีลธรรมหรือทำ มันก็กลายเป็นทำลายศีลธรรมการบวชนาคการทอดกฐินงานศพหรืออะไรเหล่านี้ ก็มีอะไรแทรกแซงเข้ามาเป็นอบายมุขโดยไม่รู้สึกตัว มันไม่มีความหมายของคำว่าบวชนาคหรือทอดกฐินหรืองานศพอันบริสุทธิ์ มันเป็นช่องทางให้เกิดความสนุกสนานส่งเสริมกิเลสโดยอาศัยสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องบังหน้า นี่แหละดูเถิดความเจริญของมนุษย์เราในสมัยปัจจุบันนี้กำลังเป็นอย่างนี้ โลก ไม่ได้รับสันติภาพเพราะสิ่งเหล่านี้กำลังเป็นจะอย่างนี้ เมื่อพูดถึงหนทางแก้ไข ก็ต้องทำให้ศีลธรรมกลับมาให้มีหรือเป็นเรื่องของศีลธรรม แต่จะทำไม่ได้ด้วยเหตุเพียงว่าแต่งเพลงเพราะเพราะขึ้นสักเพลงหนึ่งให้ร้องกันให้ส่งวิทยุกระจายเสียงให้ลั่นไปหมดศีลธรรมก็ไม่กลับมา ต้องโดยการแก้ไขปรับปรุงรื้อฟื้นทางศีลธรรม รณรงค์กันเหมือนที่มีการรณรงค์ทางการเมือง จะขอสรุปเหลือเพียง3หัวข้อว่าศีลธรรมที่จำเป็นนั่นก็คือ รักผู้อื่น รักผู้อื่นแล้วฆ่าใครไม่ได้ ขโมยไม่ได้ล่วงละเมิดกาเมไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ดื่มน้ำเมาไม่ได้ ถ้าโดยส่วนตัวนั้นเมื่อรักผู้อื่นก็ไม่เห็นแก่ตัวมันก็ทำลายอหังการมมังการ ของตัวคือกิเลสถูกทำลาย จิตสูงไปทางพระนิพพาน ส่วนทางสังคมนั้นมันไม่มีปัญหาอะไรเหลือเมื่อรักผู้อื่นแล้วไม่มีการเบียดเบียน มีแต่การช่วยเหลือกัน ก็จะทำให้รักชาติรักเพื่อนมนุษย์ รักเพื่อนมนุษย์แล้ว นายทุนก็ไม่เกิดขึ้นในโลกที่มีอยู่ก็ตายไปเอง นายทุนตายไปหมดแล้วคอมมิวนิสต์ก็ไม่มีงานทำก็ตายไปเองความมีศีลธรรม ทำให้ไม่ต้องฆ่าแกงกันไม่ต้องทะเลาะวิวาทกันมีสันติสุขเข้ามาแทน ข้อที่สองขอให้บังคับจิตบังคับตนบังคับกิเลสบังคับความรู้สึกฝ่ายต่ำสรุปรวมเรียกว่าบังคับตน มนุษย์ก็จะเดินตรงทางมีมนุษยธรรมไม่ต้องกระวนกระวายให้ปวดหัวนอนไม่หลับจนหน้าละอายแมว แมวนอนหลับไม่ต้องกินยานอนหลับ คนต้องกินยานอนหลับเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิต บังคับจิตได้แล้วก็หยุดอาชญากรรมลดอันธพาลเพิ่มพลเมืองดีเพิ่มสัตบุรุษ ข้อที่สามให้ถือหลักว่ามีความสุขเมื่อทำหน้าที่ อยู่กับโต๊ะทำงานมีความสุขเพราะรู้สึกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ธรรมะคือหน้าที่ของมนุษย์ตามกฎของธรรมชาติเมื่อเราได้ทำหน้าที่ของมนุษย์เราได้ประพฤติธรรมก็มีความสุขพอใจในตัวเอง ยกมือไหว้ตัวเองได้จึงมีความสุข ไม่มีใครสร้างอบายขึ้นมาได้ถ้าว่าเขาเป็นสุขเมื่อทำการงาน สร้างสวรรค์แทนไปทุกหนทุกแห่งแม้จะอาบเหงื่อต่างน้ำอยู่ก็มีความสุข ไม่มีความยากจนไม่มีการแย่งชิงกดขี่ขูดรีดคอร์รัปชันเพราะทุกคนเป็นสุขอยู่ที่โต๊ะทำงาน การงานในโลกก็กลายเป็นศีลธรรมไปหมดทุกแขนง ไม่ว่าแขนงเศรษฐกิจการเมืองการปกครองอะไรมันกลายเป็นศีลธรรมไปหมด ทีนี้ผลที่เราจะได้รับ ที่ควรจะมองควรจะหวังหรือหวังได้ ศีลธรรมกลับมาอย่างนี้แล้ว โลกนี้จะสงบเย็นสงบเย็น ไม่มีนักเศรษฐกิจโกงจนปั่นป่วนไปทั่วโลกไม่มีนักการเมืองโกง จนการเมืองของโลกได้ชื่อว่าเป็นเรื่องสกปรก ไม่มีนักปกครองคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงโดยทุกอย่างทุกประการ ไม่มีคนผลิตคนขายคนซื้อคนกลางที่พร้อมที่จะโกงอยู่ทุกกระเบียดนิ้ว ไม่มีอันธพาลเต็มเมืองหรือชุมยิ่งกว่ายุง ไม่มีคนยากจนเพราะเขาสนุกเป็นสุขในการทำการงานบูชาการงานเป็นพระเจ้า ไม่มีคนที่เห็นแก่ตัวที่เป็นต้นเหตุแห่งปัญหาทุกปัญหาในโลกนี้ เราจะรักษาไว้ได้ซึ่งเอกลักษณ์ไทยวัฒนธรรมไทย ถ้าเรามีศีลธรรม คนไทยจะรู้จักรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถึงขั้นที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ ขอให้พิจารณาดูดีว่า ผล ที่ควรจะได้ นี่สูงสุดประเสริฐวิเศษมหาศาล เราไม่ได้ เพราะความไม่มีศีลธรรม ไม่เอาใจใส่ในความเป็นศีลธรรม ปล่อยให้เป็นไปตามกิเลสของคน ศีลธรรมก็มาอยู่ในรูปกิจกรรมต่างๆในโลกนี้ทุกแขนง เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับเอาเปรียบกัน สร้างปัญหา ขึ้นมาในโลก การทำให้ ก้าวหน้า ในชีวิตในผลประโยชน์ซึ่งเป็นหัวใจของเศรษฐกิจ จะทำให้มนุษย์เป็นสุขก็กลายเป็นโอกาสเป็นเครื่องมือสำหรับกดขี่ขูดรีดผูกขาดอะไรกันไปเสีย นี่ขอให้ดูดีว่า ศีลธรรมทุกๆแขนงในแต่การก่อนนั้น มาเปลี่ยนรูปเป็นเรียกว่าอาชีวะบ้างเศรษฐกิจบ้างการค้าบ้างการเมืองบ้างการทหารบ้างการปกครองบ้าง ความยุติธรรมบ้าง กระทั่งกิจกรรมนายหน้า กระทั่งถึงทนายความ ซึ่งที่แท้แต่ละอย่างละอย่างเป็นศีลธรรม เพราะว่าถ้าทำไปอย่างถูกต้องแล้วทำให้ มนุษย์มี ปกติสุขศีละแปลว่าปกติสุขศีลธรรมแปลว่าสิ่งที่ทำความปกติสุข มนุษย์คิดขึ้นมานึกขึ้นมาได้ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นู่นเพื่อความปกติสุข ต่อมามันเปลี่ยนรูปเป็นเครื่องมือเป็นโอกาสสำหรับเอาเปรียบผู้อื่น โลกมันก็ยุ่งยากมากขึ้นมากขึ้นจนหาความสงบสุขไม่ได้เป็นวิกฤตการณ์ถาวรไป พูดถึงสันติภาพแล้วก็น่าหัวคนในโลกกำลังพูดถึงสันติภาพถาวร แต่ว่าเขากำลังทำเหตุทำปัจจัยแห่งวิกฤตการณ์อันถาวร คือไม่มี ศีลธรรม ทำพลาดจนศีลธรรมเปลี่ยนรูป ศีลธรรมโบราณที่เคยทำความสงบทุกแขนงแก่มนุษย์นั้นเปลี่ยนรูปเป็น วิธีการต่างๆเพื่อจะแสวงหาประโยชน์ใส่ตัวด้วยความเห็นแก่ตัว ดังที่ได้ยกตัวอย่าง ให้ฟังมาแล้วข้างต้นนั้น ขอให้ พวกเราทุกคนในฐานะที่รวมกันเป็นมนุษยชาติ จงมองเห็นหนทางแห่งความวินาศในเมื่อศีลธรรมไม่กลับมา ศีลธรรมไม่กลับมา เหมือนอย่างสมัยคนป่าที่ไม่นุ่งผ้า ก็ยังหญิงสาวไม่นุ่งผ้าก็ยังไปทำงานตามป่าตามภูเขาตามทุ่งนาได้โดยไม่มีใครฉุดคร่า นั่นมันเป็นศีลธรรม ที่สร้างขึ้นมา จากธรรมชาติอันบริสุทธิ์ เดี๋ยวนี้เราคิดดูเถอะเป็นอย่างไร อยู่ในบ้านเรือนในห้องของตัวก็ยังจะไม่พ้นจากการถูกฉุดคร่าสำหรับหญิงสาว ศีลธรรม มีอานิสงส์อย่างไรมีอานุภาพอย่างไร ก็ได้ทบทวนกันให้ดีๆเถิด ถึงเวลาแล้วที่จะต้องช่วยกันให้ศีลธรรมกลับมา อาตมาขอโอกาส ที่จะอ่านร่ายยาว หัวข้อของการกลับมา แห่งศีลธรรมอีกครั้ง เป็นวาระสุดท้ายของการบรรยายชุดนี้ คือว่าอาตมาจะหยุดการบรรยายเรื่องศีลธรรมกลับมา ถ้ากรมประชาสัมพันธ์ยังอำนวยให้พูดต่อไปก็จะพูดชุดอื่นแล้ว ขอให้คอยดูว่าจะเป็นชุดอะไร สำหรับชุดศีลธรรมกลับมานี้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเป็นครั้งที่36แล้ว ฟังดูก็น่าสงสาร36ครั้งแล้วอ้อนวอนท่านทั้งหลายเพื่อศีลธรรมกลับมา หัวข้อการกลับมาแห่งศีลธรรมนั้นก็คงจะชิน หูของท่านทั้งหลาย อยู่ไม่มากก็น้อยคือคำว่า ถ้าจะให้ มีศีลธรรม หรือศีลธรรมกลับมา เราจะต้องมีการประพฤติกระทำ ต่อกันหรือต่อตัวเอง อย่าง คงเส้นคงวา ถูกฝาถูกตัว มีหัวมีหาง ระวังคางระวังคอ ถอนตอลงหลัก รู้ว่ามันเป็นกงจักรหรือเป็นดอกบัว กิเลสเป็นตัวธรรมะเป็นตน เป็นคนยังมิใช่มนุษย์ เป็นชาวพุทธก็จะหมดปัญหา ปัญญาต้องคู่กันกับสติ ทิฏฐิต้องเป็นสัมมา วิชา ต้องส่องแสง การลงแรง ต้องคุ้มค่า ศีลธรรมกลับมาโลกาสงบเย็น คือหัวข้อแห่งการบรรยาย ครั้งสุดท้ายแห่งชุดนี้ในวันนี้ เวลาที่กำหนดไว้ สำหรับการบรรยายก็หมดลงแล้ว อาตมาขออ้อนวอนท่านทั้งหลายว่า จงได้ช่วยกันพินิจพิจารณา ตามข้อที่ว่า ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาก็วินาศ ถ้าศีลธรรมกลับมาโลกาก็สงบเย็น ขอให้เราทั้งหลายมีความหวังตั้งความหวังความปรารถนาว่าศีลธรรมจักต้องกลับมา ก่อนแต่ที่ โลกาจะวินาศ แม้อาตมาเองก็ขอแสดงความหวังว่าท่านทั้งหลาย จะได้นำไปพินิจพิจารณา แล้วประพฤติกระทำให้ถูกตรง ตามปัญหาเพื่อจะแก้ปัญหานั้นได้โดยสะดวกได้ แล้วก็จะมีความเป็นอยู่สุขสบายด้วยกันทุกทิพาราตรีทุกท่านทุกคนเทอญ